ฉลอง หนึ่งแสน subscriber ตอนนี้ผมได้โล่ YouTube หนึ่งแสน sub มาครองแล้วนะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่คอยติดตามผมมาตลอด ซึ่งถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็ไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้นั่นเอง ก็ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นเงาสะท้อนไหมทุกคน อันนั้นคือกล้องของผมเองนะที่ใช้ถ่ายนะก็คือไม่ว่าจะคลิปไหนๆผมใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเนี่ยแหละ คลิปเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันเลยดีกว่าว่าผมชื่ออะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักชื่อผมนั่นเองเอาจริงๆนะผมชื่อบอสนะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะยังไม่ได้ทำงานนะทุกคน ซึ่งใครที่ติดตามผมเนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าผมจะลงคลิปเกี่ยวกับพวกสาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก dark สาระหลอนสาระ สารคดีแล้วก็สาระทั่วไป รวมถึงแม้กระทั่งพวกเกมผีต่างๆเนี่ยผมก็เคยลงนะทุกคน แต่ถ้าแบบว่ามาพูดถึงอดีตตอนที่ผมสร้างช่องใหม่ๆเนี่ยใครที่ติดตามผมช่วงนั้นก็น่าจะรู้ดีว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับกล้องดูดาว การดูดาวต่างๆด้วย ซึ่งใครที่ติดตามผมช่วงนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่คอยติดตามผมมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าใครอยากดูเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ ทุกคนจะเห็นดาวทุกอย่างในกล้องดูดาวของผม ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตเนี่ยผมจะได้กลับมาส่องดาวอีกครั้งหรือเปล่า เพราะว่าในประเทศไทยมันแทบจะไม่มีใครทำคลิปเกี่ยวกับการดูดาวเลยไปทุกคน เอาเป็นว่าคลิปเนี่ยก็ประมาณนี้ก่อนนะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมมาติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของผม โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ